ถูสัมภาษณ์ จุดเริ่มต้นของโลกแตก
อืม
มันก็จริง ๆ มันก็เริ่มมาพักใหญ่แล้วนะ
อืม
มันไม่ใช่เพิ่งเริ่มนะ ไปมองว่ามันเริ่มมาประมาณ 2-3 ปีที่แล้ว
อื
ตั้งแต่เริ่มที่มีสึนามิที่แถวญี่ปุ่นกับแถวนิวซีแลนด์
ม อืม
ช่วงนั้นคือเตรียมตัวแล้ว แล้วก็ภูเขาไฟระเบิด
อืม อืม
3 อย่างเนี้ย ซึ่งปีนี้เราจะเห็นเยอะขึ้นมาก
อืม
เห็นจนโอ้โห เห็นเราประเทศไทยเรา มีโอกาสไหมฮะ
อืม
คือไปดูไว้ตั้งแต่ก่อนเข้าปีใหม่เนาะ
เออ
แผ่นดินไหว เชียงรายไหวละ
ค่ะ
ใช่ไหม แล้วก็มีเรื่องของ แลนด์สไลด์
เออ
ก็เริ่มมีละ บ้านเอยถล่มเอยโครงสร้างไม่ดี
อา
พวกเนี้ยมาจากการเช็คการไหวของพื้นข้างล่าง
อืม
พวกเนี้ยมันเริ่มเกิดแล้ว แล้วก็น่าจะเห็นในช่วงเดือนมีนา
อืม
คือฝนจะหนักผิดปกติ แล้วก็น้ำท่วม
อืม อืม
ลอกการระบายหลายอาทิตย์ ลอกการระบายเหมือนเดิมหลายอาทิตย์
ใช่
ระบายไม่ได้สักทีนะไม่ทัน
อืม
เพราะว่าปกติแล้วช่วงนี้มันอาจจะไม่ต้องระบายก็เลยไม่ได้เตรียมลอกท่อ
อืม
เพราะฉะนั้นก็รีบเตรียมลอกท่อดีกว่า
อืมแสดงว่าเรื่องของภัยพิบัติเนี่ยคือมันเตือนมานานแล้ว
ใช่ค่ะ
อืมแล้วอย่างงี้ถ้าแบบว่าโอ้โฮคนที่เขาวิตกเขากลัวหรืออะไรแบบเนี้ย
อืม
เขาต้องเตรียมพร้อมรับมือคือหรือว่ามันเป็นเขาเรียกว่าเป็นปัจจัยตามธรรมชาติหรือเปล่า
ถูกต้องค่ะ มันเป็นปัจจัยตามธรรมชาติ
อืม
เราไม่สามารถบังคับให้เขาหยุดสั่นได้
อืม อืม
เราไม่สามารถบังคับให้ดินมันแน่นได้
อืม
เราทำอะไรไม่ได้ สิ่งที่เราทำได้คือหนึ่งถ้าสมมติเรามีงบ รัฐบาลให้งบในการสร้างบ้านซื้อบ้าน
อืม อืม
เราเลือกที่เขาลงเสาดีๆหน่อย
อื
นะคะ
ม
เสาแน่นๆหน่อย กรอบปูนแน่นๆหน่อย
อืม อืม
อันนี้ก็เป็นวิธีที่เราพอจะแก้ได้บ้าง
อืม
หรือซ่อมหลังคาไว้ก่อน
อืม
หรือเก็บเงินในที่ที่ปลอดภัยเก็บกับเราอาจจะลำบาก
อืม
โดนน้ำพัด อ้าว ใส่เซฟ แต่ไปเช่าเซฟธนาคารก็อาจจะยาก ก็เปลี่ยนเก็บเป็นทองซะ มันก็หาเซฟเก็บเอาไว้
อืม
มันจะได้ไม่พัดไปกับน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
คือจริงๆมันมีวิธีแก้หลายวิธีขึ้นอยู่กับว่า
อืม
เราจะเลือกวิธีไหนเท่านั้นเอง
อืมคุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นการทำนายแน่นอนว่าหมอปลายเนี่ยก็นอกจากเรื่องของความเชื่อแล้วยังพูดในเรื่องความเป็นจริงว่าเราควรมีวิธีการป้องกันอย่างไรในการเจอภัยพิบัติที่เกิดขึ้นอันนี้ก็เป็นมุมมองของหมอปลายอีกมุมหนึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมค่ะแน่นอนว่ามีคนไปถามว่าเนี่ยมีหมอดูคนนึงนะเขาทายถูกว่าเนี่ยแผ่นดินไหวมันจะเกิดขึ้นแน่นอนว่ามุมมองของอาจารย์เบียร์เนี่ยก็ย่อมมองต่าง อาจารย์เบียร์เขาจะเรียกว่ามองตามสัจธรรมความจริง มองตามความเป็นจริงว่าเรื่องหมอดูหมอเดาเนี่ยอาจจะไม่มีจริง แต่ อาจารย์เบียร์เนี่ยเขาก็พูดนะในมุมมองที่ว่าในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีการเตรียมตัวในการป้องกันนู่นป้องกันนี่อันนี้ก็เป็นมุมมองของอาจารย์เบียร์ที่มีการพูดไว้เหมือนกันคุณผู้ชมหลังจากที่ข่าวของหมอดูที่มีการทำนายกับเหตุการณ์ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นอันนี้ก็เป็นมุมมองของความเชื่อนะคุณผู้ชมมุมแรกเราก็ฟังหมอปลายไปแล้วถึงความเชื่อความศรัทธาหรือว่าความเชื่อส่วนบุคคลที่ตัวหมอปลายเนี่ยมีทีนี้ก็อยากให้ฟังของอาจารย์เบียร์บ้างเพราะอาจารย์เบียร์เนี่ยก็นับถือพระพุทธเจ้าใช่ไหมนับถือพระพุทธเจ้าศรัทธาในตัวของพระพุทธเจ้ามีการเผยแพร่คำสอนของพระพุทธเจ้าและพูดตามสัจธรรมความจริงของพระพุทธเจ้าอันนี้ก็เป็นมุมมองที่แตกต่างกันนะคุณผู้ชมเราลองไปฟังเสียงอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมดูหน่อยนะฮะ
หมอดูทำนายแม่นมาก อ๋อเหรอแม่นแล้วยังไงเหรอ ไปเกาะกระแสทุกทีอะทำนายไว้แล้วยังไงอะถ้าทำนายแม่นจริงทำไมไม่บอกเล่าว่าตรงไหน ถ้าทำนายแม่นจริงทำไมไม่สามารถแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้นบ้าง รู้ไปแล้วมีประโยชน์อะไรวะไอ้พยากรณ์เนี่ยกูอยากรู้ มีประโยชน์อะไรวะ ช่วยอะไรใครได้วะ สุดท้ายตึกถล่มไหม มีประโยชน์อะไรกูอยากรู้ แม่นมาก แม่นมาก ไปขุดคุยอะไรกันมาพวกว่าแม่นว่าแม่นกูสลดสังเวช ถ้าแม่นจริงทำไมมันมีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นได้ทำไมไม่หาวิธีป้องกันภัยให้มันเกิดขึ้นก่อนล่ะ อย่าให้มันเกิดขึ้นสิ พยากรณ์ก็ทำไม พยากรณ์มันจะมีข้อดีอะไร กูไม่เห็นจะมีข้อดีอะไรสักอย่างไหนหาข้อดีมาสิ แม่นแล้วยังไง แก้อะไรได้ไหมก็แก้ไม่ได้ พูดกว้างๆไม่ได้ลงรายละเอียด จะพูดทำไมถ้าอย่างนั้นไม่ได้มีผลอะไรเลย แม่นไปก็ไม่ได้ช่วยหาอะไรได้ จะแม่นไปทำไม ไม่เห็นมีประโยชน์อะไรเรื่องการพยากรณ์แม่นไม่แม่นกูไม่เห็นจะมีประโยชน์อะไร ถ้าแก้ได้มันจะตึกถล่มเหรอ กูถามแค่นี้
คุณผู้ชมอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นมุมมองความเชื่อที่อาจจะแตกต่างกันแล้วแต่คุณผู้ชมจะเชื่อเลยว่าจะเชื่อใครหรือว่าสุดท้ายเราก็ต้องเชื่อตัวเองค่ะภัยพิบัติเนี่ยมันเกิดขึ้นเราก็ต้องหาทางป้องกันมีข้อมูลอะไรที่มีเป็นความรู้เราก็เก็บไว้เพื่อในอนาคตเนี่ยเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยมันก็วางใจไม่ได้ว่ามันจะเกิดขึ้นอีกไหมและมันจะเกิดขึ้นซ้ำอีกหรือเปล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ take care และเป็นห่วงนะคะคุณผู้ชมทุกๆคนที่เจอเหตุการณ์นี้แล้วก็ต้องบอกว่า เอาเหตุการณ์นี้โอเคเรา panic ได้เราตื่นตระหนกได้แต่เราต้องเก็บเนี่ยไว้เป็นบทเรียนนะคะในการป้องกันเหตุการณ์ที่มันอาจจะเกิดขึ้นในอนาคตได้อีกค่ะ
จุดเริ่มต้นของโลกแตก
อืม
มันก็จริงๆมันก็เริ่มมาพักใหญ่แล้วนะ มันไม่ใช่เพิ่งเริ่มนะวันมองว่ามันเริ่มมาประมาณ
อืม
2-3 ปีที่แล้วตั้งแต่เริ่มที่มีสึนามิถี่ๆแถวญี่ปุ่นกับแถวนิวซีแลนด์ช่วงนั้นคือเตรียมตัวแล้วแล้วก็
ครับ อาครับ
ภูเขาไฟระเบิด3อย่างนี้ซึ่งปีนี้เราจะเห็นเยอะขึ้นมาก
อืม เห็นจนโอ้โฮเห็นแล้วประเทศไทยเรา มีโอกาสไหมครับ
คือไปดูไว้ตั้งแต่ก่อนเข้าปีใหม่เนาะ แผ่นดินไหว
อืม
เชียงรายไหวแหละ
อา
ใช่ไหมแล้วก็มีเรื่องของแลนด์สไลด์ก็เริ่มมีแหละ บ้านเอ่ยถล่มเอ่ย
อืม
โครงเสาไม่ดีพวกนี้มาจากการเช็คการไหวของพื้น ข้างล่าง
อืมอืม
พวกนี้มันเริ่มเกิดแล้วแล้วก็น่าจะเห็นในช่วงเดือนมีนาคือฝนจะหนักผิดปกติ
อืม
แล้วก็น้ำเริ่มท่วม
อืม
รอการระบาย หลายอาทิตย์
รอกันระบายเหมือนเดิมเลย
หลายอาทิตย์ใช่
อืมระบายไม่ได้สักทีนะ
ค่ะ ไม่ทันเพราะว่าปกติแล้วช่วงนี้มันอาจจะไม่ต้องระบายก็เลยยังไม่ได้เตรียมลอกท่อเพราะฉะนั้นก็รีบเตรียมลอกท่อดีกว่า
อืม ครับ อืม อืมแสดงว่าเรื่องของภัยพิบัติเนี่ยคือมันเตือนมา นานแล้ว
พักนึงแล้วใช่ค่ะอืม
อืม แล้วอย่างนี้ถ้าแบบว่าโอ้โหคนที่เขาวิตกเขากลัวหรืออะไรแบบเนี้ย เขาต้องเตรียมพร้อมรับมือคือหรือว่ามันเป็นเขาเรียกว่าเป็นปัจจัยตามธรรมชาติหรือเปล่า
ถูกต้องค่ะมันเป็นปัจจัยตามธรรมชาติเราไม่สามารถบังคับให้เขาหยุดสั่นได้เราไม่สามารถบังคับให้ดินมันแน่นได้เราทำอะไรไม่ได้สิ่งที่เราทำได้คือหนึ่งถ้าสมมติเรามีงบรัฐบาลให้งบในการสร้างบ้านซื้อบ้านเราเลือกที่
อืม อ่า
เขาลงเสาดีๆหน่อยนะคะเสาแน่นๆหน่อยก่อปูนแน่นๆหน่อยอันนี้ก็เป็นวิธีที่เราพอจะแก้ได้บ้างหรือซ่อมหลังคาไว้ก่อนหรือเก็บเงินในที่ที่ปลอดภัย
อืม
เก็บกับเราอาจจะลำบากโดนน้ำพัดน่ะใส่เซฟแต่ไปเช่าเซฟธนาคารก็อาจจะยากก็เปลี่ยนเก็บเป็นทองซะ
อืม
แล้วก็หาเซฟเก็บเอาไว้มันจะได้ไม่พัดไปกับน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจริงๆมันมีวิธีแก้หลายวิธีขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกวิธีไหนเท่านั้น